ดราม่าซะงั้น แพทณปภาโดนถล่มยับหลังทำไข่เจียว แฟนคลับโต้เดือดซัดกันนัว ขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นคอนเทนต์ตลอดตลอดสำหรับนักแสดงสาวแพทณปภา และยังมีแฟนๆ ติดตามในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมาก ล่าสุดสาวแพทเพิ่งได้ออกมาเผยคลิปเข้าครัว โชว์ฝีมือการทำอาหารให้คนในบ้านกิน กับเมนูไข่เจียวที่ใช้ไข่ถึง แปด ฟอง ซึ่งสาวแพทก็ทำอย่างคล่องแคล่วและดูน่ากินมากๆ แต่งานนี้กลับมีชาวเน็ตบางรายที่ไม่ได้โฟกัสที่ไข่เจียวของสาวแพทแต่กลับไปโฟกัสที่สภาพของห้องครัวในบ้านสาวแพทแทน แถมยังวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงเสียหาย ทั้งบอกว่าดูสกปรกมีคราบดำๆและเศษอาหารตกอยู่ตามพื้น โดยเฉพาะรอบๆบริเวณเตาแก๊ส ซึ่งบางรายก็วิจารณ์ถึงว่าไม่รักษาความสะอาดเลย อาทิเช่น แม่ต้องปรับคนในบ้านใหม่หมด เพื่อลูกของเราดูแลความสะอาดเก็บของเข้าที่ มันเป็นสิ่งพื้นฐานที่จะติดตัวไปถึงเรื่องอื่นของชีวิตด้วย เห็นด้วยนะ จ้างคนทำความสะอาดมืออาชีพมาทำ หลังจากนั้นแค่ดูแลความสะอาดเก็บให้เป็นที่ บ้านสกปรกจังค่ะ คนดูแลบ้านทำงานบ้านให้น้องบ้างนะคะ เห็นพื้นตรงที่วางเตาแก๊สไหม พื้นครัวดูเลอะเลอะน่าทานนะคะ แต่ถังแก๊สน่ากลัวจัง ห่วงครัวก่อนนะแม่ มันสกปรกนะแม่ แพทสวยแต่บ้านแพทรกมาก แม่คือคนทำงานมีตังสวย แต่ไม่ค่อยเน้นเรื่องที่อยู่เท่าไหร่ เคยดูรายการตีท้ายครัว แม่บอกว่าอยู่ง่าย ดูจากถังแก๊สแม่ก็รู้ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เธอจ๋ามื้อเย็นวันนี้ รวบตึงไข่แปดฟองสี่ฟองเป็นของเด็กๆ อีกสี่ฟองเป็นของฉันจ้ะ เริ่มต้นด้วยนี่เลยจ้ะของลูกก่อนเลย ปรุงรสหน่อย อร่อยแน่ บอกเลยวันนี้แม่ลงมือเอง ของเด็กๆก็จะใส่เป็นหมูสับนี่จ้ะลงไป เพิ่มคุณค่าทางอาหารนิดนึงจ้ะแม่จ๋านี่ ตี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 เสร็จ อ่า น้ำมันเดือดน้ำมันร้อนแล้วก็คือ ใส่ลงไปจ้า แบบนี้เลยฟูๆสี่ฟองจ้ะ กินกันทั้งบ้านจ้ะ แล้วในอีกสี่ฟองของฉันนี่ซับน้ำมันด้วย เป็นห่วงสุขอนามัยของเด็กๆ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ อันนี้คือของลูกๆนะ ต่อไปของแม่มันก็ต้องเป็นแบบนี้ แม่ชอบที่สุดเลยก็คือ ใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่พริกลงไปเธอสี่ฟองเท่าเด็กเลยจ้ะ กินคนเดียวจ้ะเธอจ๋า เธอดูพริกดิ เธอใบโหสิ ฉันชอบมากสูตรเนี้ย เธอเอาไปทำตามกันได้นะ มันอร่อยจริง นี่ โชว์แล้วหนึ่ง ควงกระทะแล้วหนึ่งเธอ ไปจ้าทุกคน